กราบเรียนพระอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงครับ กระผมมีข้อสงสัยเรื่องหนึ่งมานานแล้ว เกี่ยวกับครอบครัวต้นตระกูลของกระผม กระผมขออนุญาตเล่ารายละเอียดย่อๆนะครับ เท่าที่กระผมทราบก็คือ ต้นตระกูลเป็นพระยาคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถมาก และได้เป็นครูสอนหนังสือให้กับเหล่าบรรดาผู้มีศักดิ์สูง กระผมใช้คำหลีกเลี่ยงนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นคนโมโหร้าย ดุร้าย จึงได้ทำร้ายลูกศิษย์จนเสียชีวิต ซึ่งหลังจากนั้นพ่อแม่พี่น้องของเขาก็สาปแช่งให้วิบัติเจ็ดชั่วโคตร ซึ่งภายหลังมาจนวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครในตระกูลนี้ก็ไม่มีใครเจริญงอกงาม แม้กระทั่งตัวกระผมเอง เรื่องดังกล่าวนี้กระผมเองไม่ทราบว่าจริงเท็จแค่ไหน แต่ก็คิดว่าบุญและกรรมของเราเท่านั้นที่เป็นตัวกำหนดสิ่งที่เป็นอยู่ และสิ่งที่จะเกิดต่อไปภายภาคหน้า กระผมอยากเรียนสอบถามพระอาจารย์ดังนี้ครับ 1. พ่อแม่พี่น้องของเขาสาปแช่งจะมีผลตามที่เขาเจตนาได้หรือไม่ 2. ถ้าเป็นจริงเราจะแก้ไขสิ่งที่เราไม่ได้เป็นคนก่อได้ไหมครับ 3. จากที่เคยเรียนสอบถาม ขอสอบถามเพิ่มเติมอีกประเด็นเดียวครับ คือ เมื่อเราสร้างกระท่อมที่อยู่บนพื้นที่ของกรมทางหลวงไปแล้ว แต่ขณะนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะได้ปฏิบัติตามที่อสนองได้แนะนำ เราต้องรื้อกระท่อมด้วยหรือไม่ครับ สุดท้ายนี้ ถ้ากระผมได้ล่วงเกินพระอาจารย์ทางกาย วาจา ใจ ทั้งที่เจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี กราบขออภัยและขออโหสิกรรมด้วยครับ
ขอเจริญพรตอบคุณโยมว่า บุญและกรรมของพวกเราเท่านั้นที่เป็นตัวกำหนด ความคิดเห็นเช่นนี้ถูกตรงตามธรรมครับ 1. หากผู้ถูกสาปแช่งมีศีล และมีสติคุมใจอยู่ทุกขณะตื่นคำสาปแช่งไม่สามารถทำให้บุคคลผู้มีคุณธรรมดังกล่าววิบัติได้ และหากเมื่อใดผู้ถูกสาปแช่งพัฒนาจิตจนเป็นอริยบุคคลได้ ความวิบัติย่อมเกิดขึ้นกับผู้กล่าววาจาสาปแช่ง 2. คำว่า ถ้า ไม่มีในพุทธศาสนา แต่มีคำว่าเหตุและผลเท่านั้น 3. ผู้ใดรู้ว่าไม่ดีแล้ว เลิกประพฤติ หรือทิ้ง ถือว่าเป็นคนมีจิตสำนึกที่ดี คนดี ขอเจริญพร